ดร.จรัญธาดา กรรณสูต องคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หรือ วกส. รุ่นที่ 5 จัดโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน หรือ สวก. พร้อมมอบปัจฉิมโอวาทว่า หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงนี้ เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูง เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ และร่วมกันสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาภาคเกษตรไทย ให้เป็นผู้นำในระดับนานาชาติ ด้วยวิทยาการการเกษตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ ภายใต้หลักการ ตลาดนำการเกษตรและเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อความสมดุลมั่นคงและยั่งยืน สำหรับผู้เข้าอบรมอยู่ในระดับผู้บริหารระดับสูง ที่จะนำพาด้านการเกษตร ถือเป็นบุคคลสำคัญที่จะนำพาภาคการเกษตรไทย ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปได้ ซึ่งภาคการเกษตรยังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ด้านนายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีสถาบันเกษตรกร 95,000 แห่ง ที่เป็น Smart Farmer และ Young Smart Farmer อยู่ 525,000 คนทั่วประเทศ เชื่อว่าจะสามารถพลิกพัฒนาเกษตรกรของประเทศให้สามารถเป็นผู้ส่งออกเป็นผู้ค้าขายได้ ในโอกาสนี้นายอนันต์ สุวรรณรัตน์ ประธานกรรมการมูลนิธิเกษตราธิการ และผู้อำนวยการหลักสูตร นายชวลิต ชูขจร ประธานคณะกรรมการผู้อำนวยการ และบริหารหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หรือ วสก. ดร.วิชาญ อิงศรีสว่าง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิจัย และคุณนงลักษณ์ โกวัฒนะ ประธานรุ่น วสก. 5 ร่วมกล่าวแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จหลักสูตรจำนวน 95 ท่านด้วย